อันนี้เป็นรูปพวก เอ่อ เหมือนประวัติศาสตร์ของ ใช่ไหมอาจจะเป็นคนที่ก่อตั้งหรืออะไรก็ได้
ประมาณนั้นแหละ
คนสมัยเก่า สมัยแก่ตอนแก่ โอ้ย นี่คืออะไรอ่ะพศอะไรอ่ะตัวเอง
น่าจะเป็นปีที่เขาเกิดหรือว่าปีที่เขาเสียละมั้ง
อืมใช่ใช่ถูกต้องครับ ไป อันนี้เราก็จะขึ้นข้างบนแล้ว อันนี้เราก็จะเดินขึ้นไปอีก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 ทางกลับถูกทางไหมเราจะอ้อมไหม
ไม่รู้ว่าเราต้องเดินย้อนกลับเองมั้งพี่
เดินกันไม่ไกลมากเท่าไหร่ <laughs> เหมือนขับรถอ่ะ
ไปนี้ก็ได้มั้ง
เออ ยิ่งไปยิ่งสูง ยังไม่ทันจะเดิน ยังไม่ทันจะเดินเลาะไปไหนเลยกลัวแบบว่าได้เดินไกล วนกลับแล้ว สวยอยู่สวยอยู่นางแบบเราสวยอยู่ นะธรรมชาติ ใครที่ชอบธรรมชาติตัวเองมีสองทางให้เลือก
ทางนี้คือลงเลย
<laughs> จะเลือกทางไหน
ทางนี้คือขึ้นไปต่ออีกนิดนึง
ไปสูงหน่อยไหม
สูงก็ได้ให้หนูถือให้ ไปขึ้นไปสูงอีกหน่อยนึง
ไปนะ จะได้ไอ้นี่ ทำงานเสร็จแล้วก็มาเดิน มาเดินคือเหนื่อยไม่พอ ก็สนุกนะถ้าเรา น่าจะมีเห็ดไหมตัวเอง
ป่าแบบนี้ไม่มีหรอกพี่
ใช่ไหม เนี่ย เขาก็จะมีที่พักแต่ไม่ไม่น่าขึ้นนะ ทางตรงนี้ไม่น่าขึ้นแต่มันก็ขึ้น มันไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะตัวเอง
หืม
มันขึ้นไปได้เรื่อยเลย
ใช่ก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆถ้าใครอยากเดินก็ขึ้นได้
เออถ้าใครอยากสูงอ่ะ
อืมแต่แต่หนูไม่เอานะ
เนี่ย แต่หนูไม่เอาใช่ไหมขอตัวก่อน
เดี๋ยวผอม
<laughs> ออกกำลังกายดีนะเนี่ย ก็จะมีคน
นั่นน่ะที่ที่นั่งว่างละเหนื่อย
<laughs> แล้วอยากแล้วบอกว่าอยากผอม ไปเรื่อยไปนั่ง
เดินสิบเก้าเหนื่อยแล้ว
ข้าวก็กินแล้ววันนี้ก็งานการก็ไม่ได้ทำอยู่กับบ้าน นี่ ทีหลังมาต้องเอาถือไม้ไม้มาด้วย
แหมไม่ได้ที่จะเดินขนาดนั้นเนาะ
ตัวเองมีไม้ไม้อ่ะ
นี่ หนูไม่เคยใช้เลยซื้อมาสามปีแล้ว
ไม้อย่างนี้เขาไม้เดินนี่สำหรับไม่ไม่เกี่ยวกับคนแก่นะ
ไม่ไม่เกี่ยวแค่แค่ช่วยเรื่องการเดินเขา
อืม นี่เรามาอยู่สูงประมาณ
แล้วเดี๋ยวเราก็
สูงอยู่เหมือนกันนะตัวเอง
สูง กี่เมตรนะ
ประมาณได้ไหมไม่น่าจะได้ สูงอยู่เพราะเราเดินวนมา
คนไม่เคยเดินก็สูงแหละ <laughs> เหนื่อยโหก
เออ คือถ่ายไปอะไรไปเราก็ไม่รู้ว่าเราสูงขนาดไหนดูดิ มองมองลงไปข้างล่างก็เป็นน้ำสีฟ้า อืม อันนี้ก็เป็นแหล่งที่น่านะ น่าแนะนำมาเที่ยวนะ เหนื่อยเหนื่อยนั่งพัก
เดินสิบเก้า
เหนื่อยเหนื่อยนะ ที่เหนื่อยไม่ใช่อะไร พูด ถ่ายรูปเยอะ โอเค น้ำก็ได้แล้ว แต่จะหมุนไปก็หมุนเนี่ย คน ปูเป้บอกว่า เฮ้ย แล้วเราถ่ายแต่อย่างอื่นแล้วเราไม่ถ่ายตัวเรา เขาไม่อยากดูเราหรอกพี่ เขาไม่ได้อยากดูเรา โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นกันมา อยู่ข้างบนกันมาอยู่ข้างบนนะคะ ตอนนี้
ฟ้าอยู่กับพี่เหรอ
สองสาววันนี้มากันสองสาวเอง อีกสาวสาวหนึ่งก็ไม่ว่าง อ่ะ อีกสาวหนึ่งให้ดูหน้าหน่อยเดี๋ยวทาลิปสติกอยู่
ทาเสร็จแล้ว
เนี่ยค่ะ อีกสาว ทาเสร็จแล้วก็เหมือนยังไม่แดงนะ
โอ้โห พอแล้ว
ไม่แน่ภาพออกมา
มันต้องใช้ของหนู แต่ว่ามันอยู่บ้านไง
เออโอเค วันนี้เรามากันสองสาว ทางนี้ก็คือ จะ จะถ่ายไปเดินไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน อ๋อ ใช่ <laughs> ถามที่ว่าเธอ เธอหลงไปทางไหนมา <laughs> เธอได้ที่จอดรถไหม บรรยายมั้งนั้นเนี่ย อนุญาต ไกด์เราก็จะพาไปนั่ง นั่งดื่มกาแฟค่ะ เอาภาพตรงนี้อีกไหมตัวเอง ที่ว่าถ่ายแล้วชัดอะ ตัวเองได้ยัง ฮะ ถ้าถ่ายรูปตรงนี้จะชัดมาก
ได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวมาถ่ายที่ของที่ระลึก พวกเป็นหินสีใหม่ เพราะเมื่อกี้คนเยอะ ก็เลยว่าถ่ายรูปไม่ได้ ไม่ได้เต็มที่ หินสีนี้ก็สวยมากเลยนะ สีน้ำเงิน
นานอ่ะพี่บอกแล้ว
เนี่ยนะคะ ร้านนี้คือ เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้ไม่ได้กดไง จะได้คำพูดเมื่อกี้เนี่ย ว่าร้านมันเต็มไง
ว่า อ๋อ
คือเขาไม่ให้เข้า
ก็พูดใหม่สิพี่
เลยช่วยพูดหน่อยดิ คือ คือเขาไม่ให้เข้าอะร้านเนี่ย ถ้า ถ้าเราได้นั่งตรงนี้เราจะได้เห็นน้ำใช่ไหม
เออ
บรรยากาศ แต่ว่า
มันมันมีไอซ์คาเฟ่อะพี่อยากกิน
ก็หรือ หรือว่าเราจะเดินวนมาอีกรอบ หรือว่าไงไป
เออ
ไปช้อปปิ้งแล้วให้เหนื่อยก่อน
ไปไปแหล่งไปแหล่ง
เพราะว่าถ้าได้ที่นั่งตรงนี้จะได้เห็นน้ำสีฟ้า
เอาทำไมไม่
ไม่ใช่ตอนที่พูดว่าถ้านั่งตรงนั้นอะ
เอ้า
ลืม
สองครั้งเลยก็ไม่ได้กดทั้งสองครั้ง
กด กดครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้ได้ ตอนแรกมันพูดเหมือนแบบเป็นธรรมชาติไง ตอนนี้เราไม่ได้นั่งกันแล้วนางแบบก็จะพาไปช้อปปิ้งอ่ะ ใช่ไหม
เออก็มีอยู่แค่นี้แหละกินกับช้อปปิ้ง
กินกันช้อปปิ้งเดินเดินเขา บริเวณนี้เราก็ทำได้ก็คือมานั่งกิน แล้วก็ซื้อของช้อปปิ้งก็ขึ้นเขานะทำได้สามอย่าง
ใช่ครบครบวงจร
ถ้าใครมาที่นี่ เราจะไปไหนกันคะ
ไปช้อปปิ้งแล้วก็ไปหาอะไรกินกัน
<laughs> เหนื่อยไหมคะเดินขึ้นเขา
เหนื่อยมากไม่เคยเดินไกลเป็นคุณหนูคุณนายอยู่บ้าน อะไรก็ไม่เคยทำ
สูงขึ้นขึ้นไปสูงกี่กี่กี่เมตรเนี่ย
น่าจะห้าเมตรค่ะมือ
เหนื่อยละ
<laughs> เหนื่อย
อันนี้เป็นทางเข้านะคะ หอมของกินใช่ไหม แต่ถ้ากินตอนนี้เยอะก็เดี๋ยวจะไปกินบ้านน้องโรสไม่ได้นะตัวเอง
ถ้ากินก็ถ้าสั่งพิซซ่ากินก็กินด้วยกันแหละแต่หนูอยากกินแค่ไอซ์คาเฟ่
เออ มีเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็เจ้าสาวมาเดินด้วย อยากได้ไหมแบบนี้
ไม่ไม่ หนูขอแหวนเพชรก็พอ
ฮะ
ไม่ได้ใส่ชุดไม่เป็นไร
แต่พี่อยากได้ใส่ชุดนะ
ไม่มีวาสนาหรอก
มีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเดินด้วย
เนี่ยก็น่าจะมีแค่ตรงนี้มั้งพี่แหล่งมัน
ที่ช้อปปิ้งเหรอ
เออไม่รู้ว่าช้อปปิ้งหรือว่าแค่แหล่งกินก็มีเห็นแค่นี้
นั้นเราเดินวนไปดูว่าเขามีอะไรคะอุ้ยนั่นมาอีกคู่แล้วตัวเอง อุ้ยเห็นปะใช่ไหมใช่
จะเป็นแขกไม่รู้ว่าเขาแต่งหรือว่าเขาแค่ชุดเขา
แต่ถ้าแต่งนี่เขาต้องถือดอกไม้นะ
เออ
อ่าส่วน ตึกสีนี้สวย สีแปลกดีไง